สวัสดีค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้คลิปวิดีโอที่คุณครูส่งไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เราก็มาทำใบงานภาษาไทยใบงานที่ ยี่สิบเอ็ด กันนะคะ วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับมาตราแม่กนนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ใบงานที่ ยี่สิบเอ็ด ให้นักเรียนระบายสีคำที่สัมพันธ์กับรูปภาพ แล้วนำมาเขียนลงในช่องว่างให้ถูกต้อง โดยคุณครูจะยกตัวอย่างในหัวข้อที่หนึ่ง ระบายสีดูจากภาพและลักษณะนี้ก็คือวาฬนั่นเอง นักเรียนก็ระบายสีลงในวงกลม จากนั้นนำคำที่ระบายสีค่ะมาเขียนลงในช่องว่าง ก็คือวาฬ แบบนี้นะคะ ตามลักษณะตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่าง มีหมด สิบ ข้อด้วยกันนะคะ เมื่อนักเรียนทำใบงานที่ ยี่สิบเอ็ด เสร็จแล้ว เราก็มาต่อใบงานที่ ยี่สิบสอง กันค่ะ ใบงานที่ใบงานที่ ยี่สิบสอง นะคะ ให้นักเรียนนำตัวอักษรใต้รูปภาพมาเขียนใส่ ข้อความที่มี ความสัมพันธ์ กับคำที่กำหนดให้หนึ่งคำต่อหนึ่งภาพ ลักษณะภาพก็จะมีภาพต่างๆที่อยู่ในมาตราแม่กนนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น ในที่นี้คุณครูขอยกตัวอย่าง ก็คือข้อที่หนึ่งเลย ขน นักเรียนก็ดูรูปภาพ ภาพไหนที่มีลักษณะเหมือนขนก็เอามาเขียนในที่นี้ก็คือฉอฉิงนั่นเอง นักเรียนก็พิมพ์คำว่า เขียนคำว่าฉอฉิงลงไปตามตัวอย่างนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นใบงานที่ ยี่สิบสาม ให้นักเรียนระบายสีคำมาตราแม่กน แล้วนำมาเขียนลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ก็จะมีคำต่างๆมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโบราณขนาด ลื่น มารดา หลาน ฝน วิตามิน การงาน กระถิน หล่น ลำธาร สนาม จากนั้นเมื่อนักเรียนระบายสีเสร็จแล้วก็นำคำที่นักเรียนระบายสีมาเติมลงในช่องว่าง มีทั้งหมด สิบ คำ คุณครูขอยกตัวอย่างเป็นคำว่าการงานแล้วกันนะคะ เมื่อนักเรียนระบายสีเสร็จแล้วก็นำมาเขียนลงในช่องว่าง ตามตัวอย่างที่คุณครู ยกตัวอย่าง แบบนี้นะคะ ไม่ยากเลย จากนั้นเราก็มาต่อใบงานที่ ยี่สิบสี่ กันค่ะ ให้นักเรียน ใบงานที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ให้นักเรียนเติมคำมาตราแม่กนให้สัมพันธ์กับรูปภาพที่กำหนด นักเรียนดูรูปภาพแล้วนักเรียนก็ เติมคำลงไปนะ คุณครูขอยกตัวอย่างเป็น ผลไม้ชนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ ผลไม้นี้นะคะ น่ากินมากเลย ก็คือกระท้อน นักเรียนก็ เขียนลงไป แบบตัวอย่างนี้นะคะ ไม่ยาก นักเรียนลองทำดูนะคะ สุดท้ายค่ะ เป็นใบงานสำหรับวันนี้ก็คือใบงานที่ ยี่สิบห้า ให้นักเรียนนำคำมาตราแม่กนที่กำหนดมาเขียนเป็นประโยคที่ถูกต้อง ก็จะมีคำต่างๆมากมายนะคะ มีด้วยกันประมาณ หก คำก็คือมีคำว่าฟืน กิน องุ่น ค้อน กุญแจ คุณครูขอยกตัวอย่างคำว่าฟืนเป็นประโยค แต่งเป็นประโยคตัวอย่างแล้วกันนะคะ เริ่มต้นที่คุณตาเข้าป่า ไปตัดฟืน เผาถ่าน มาเผาถ่าน แบบตัวอย่างนี้นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จทั้งแต่ทำเสร็จตั้งแต่ใบงานที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ก็ถ่ายรูปส่งงานมาทางไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำทุกใบงานเลยนะคะ ทุกใบงานสามารถระบายสีได้หมดเพื่อความสวยงาม ฝึกการระบายสีเป็นวิชาหนึ่งของรายวิชาศิลปะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ ตั้งใจทำนะคะ